ตัวสุขภัณฑ์สองชิ้นจากโมยาศูนย์หนึ่งสามนะคะกดน้ำสองรูปแบบคือสามและหกลิตรสีขาวสวยๆแบบนี้เลยเนื้องานเป็นอะไรคะคุณพี่
งานดีขนาดนี้แน่นอนผลิตจากเซรามิกเนื้อสีขาวนะฮะแข็งแรงทนทาน
ตัวนี้นะคะเป็นอ่างล้างหน้าพร้อมขาตั้งให้เลยนะ
ครับผม
โมย่าแปดสามศูนย์สีขาวสวยๆเลยค่ะสุขภัณฑ์สองชิ้นบวกกับอ่างล้างหน้าพร้อมขาตั้งจากโมย่า
ครับผม
นะคะปกติเซตนี้โอ้โห ห้าพันแปดสิบ บาทแต่วันนี้ราคาพิเศษของเรานั้นเหลือเพียง
สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับผม
และฉีดชำระครบชุดจาก American Standard เอ สี่พันแปดร้อย ดับเบิลยู ที ดับเบิลยู ที สีขาวค่ะ
ครับ
ลดให้พิเศษวันนี้เหลือเพียง
หกร้อยเก้าสิบบาทครับผ
ว้าว
ม
สำหรับก๊อกซิงค์เดี่ยวเคาน์เตอร์จากโมย่า แอล เจ ห้าหนึ่งสามแปด เอ นั่นเองค่ะเพียง
ครับแม่
เก้าร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ งานลายไม้สวยๆกับอ่างเคาน์เตอร์โมย่า วี ซี สองสองศูนย์หก นั่นเองจ้า
อืม
ลดกันไปเลยเหลือเพียง หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
เพราะว่าไอ้น้ำมัวเจ็บ
กระจกยาวตั้งพื้นวันนี้ค่ะตัวนี้มีมาให้ด้วยเช่นเดียวกันหรือจะไปติดผนังก็ได้หรอวิ
ได้จริงเหรอ
ใช้งานได้หมดเลยนะคะวันนี้จากโมย่า
เอาแล้ว
เอช พี สองศูนย์สองสอง นะขนาด ห้าสิบห้าคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรเหลือเพียง
สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับ
ตึงราคาดีกับกระจกสองหน้างาน แอล อี ดี มีพร้อมพัดลมเป็นยังไงล่ะใครจะให้ option ได้เท่านี้กับแบรนด์โมย่า สองศูนย์ เอฟ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะสีขาวสวยๆเลยตัวนี้
อันนี้ลูมเดย์เท่านั้นนะจ๊ะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
ตึงรีบมาคู่นี้เลยนะเป็นงานชุดฝักบัวสายอ่อนสองระดับจากแบรนด์ดังอย่าง Rusland รุ่น หนึ่งหก สี่ เอส ศูนย์สอง สีโครมสวยๆเลยค่ะตัววาวนี้เป็นฝักบัวเดี่ยวนะคะหนึ่งทางนะคะซึ่งมาพร้อมคุณสมบัติที่จัดเต็มเลยผลิตจากทองเหลืองคุณภาพดีเลยทีเดียวนะตัวนี้แต่วันนี้เราลดพิเศษเหลือเพียง
ครับผม อื ม ห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทครับผ
ใช่ค่ะรีบสำหรับกระดาษชำระนะคะจากแบรนด์โมย่า
มผม
เจ อาร์ ที สอง พี แอล วาย สาม เป็นแพ็คสามชิ้นให้เลยวันนี้ปกติ
อืมคุ้มค่า
ชิ้นเดียวมันราคามันจะแบบว่าไม่พอ
ไม่พอต้องซื้อยกแพ็คถูกกว่า
ยังไงเราใช้ยาวอยู่แล้วล่ะทิชชู่เนาะสองร้อยห้าสิบสองบาท
ถูกต้อง ห้าสิบสองบาทใช่ใช่ใช่
เราเลยต้องเพิ่มหน่อยนิดนึงกับกล่องกระดาษทิชชู่โมย่า เอช เอส ดี ห้า อี ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าค่ะ
อ่าผม
วันนี้เราลดให้พิเศษไปเลยเหลือเพียง
สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทคร
แต่ถ้าคุณผู้ชัมซื้อเยอะมากๆนะอย่างซื้อห้าชิ้นขึ้นไปเนี่ยจะตกชิ้นละสามร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นเองคุณผู้ชม
บ อ่า อืม
บริเวณนี้แล้วนะคะสำหรับตัวนี้เลยเป็นงานกระเบื้องพื้นนะขนาด หกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ City Palace สีขาวนั่นเองขนาดจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ ตารางเมตรค่ะโดยหนึ่งกล่องเขาบรรจุไว้ที่สองแผ่นต่อกล่องค่ะ
อยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ดึงรากกระเบื้องพื้น สิบแปดคูณสิบแปด นิ้วจากแบรนด์ดังอย่างชาร่ารุ่นแอนทูราสีดำค่ะเหลือเพียง
สองร้อยเก้าบาท
ราคาตัวนี้นะคะเป็นงานกระเบื้องผนัง สามสิบคูณสี่สิบห้า เซนติเมตรแบรนด์ดังอย่างชาร่า Immersion White นั่นเองค่ะคุณผู้ชมเหลือเพียง สองร้อยสิบเก้าบาท
สองร้อยสิบเก้าบาท